สวัสดีอ c พี MC, มุสุขุสุขณไม่เคเจอกับพีน่น้องบ่าวลาวบาวไหมเพื่มนคนนี้ก็จะใส่หมวกคือสิแปลกเอฟซีก็ดีนี่จมารีเอ็กซ์นันเพลงพี่น้องกำลังมาแรงเปิดปล่อยมาสามสามอาทิตย์กว่าล่ะไปก่อนเดอ้อซื้อเพลงนะนักร้องกับซิเป็นนักร้องที่เคยร้อง เห็ดหน้าเด้อบอดได้เห็ดนมบอต้องมาจุ่มนมก้อยคบุมีบ้านนั่นแหละจีนอ่ะก็สิเป็นคนเต่านั่นแหละครับผู้ชายนะผู้ชายทั้งโลกซื้อได้ๆกับกูบูกันนะบ่ออลายพี่น้องไิ่งกันเลยเราชิมหมวนที่มันจังไงใส่ใส่กุฟ่างกันนิดหน่อยตึบบรรยากาศแบบวงคำบางเลย ดนะแหลมีรับบอฟส่วนลำ สบว่าครั้งนจะามาพบคนงามอยู่มึงรู้ว่างก็เป็นตาสังเปผู้สาวโอ้ยจังแม่นผู้ขาวหรือเจ้าเป็นลูกลาวคือมาใหญ่มายาวจังแม่นโดนใจอายอีนางเอ๋ลําแม่น เปิ้นหนอต้อสิได้ห่องโคอยู่ห่องเคียงละเคียงสอนละแม่นว่าคันได้นั่งต้นไผ่ยะได้ยังกะได้จับบักข้าวหวยใหญ่พอสิได้บ่นหนอนี่มันบ่ล้ำแลต้นจีเพงเจ้าลายเมืเจ้าสิเนสาละวันยะยะยไ หน n t o m หนมาพี่หนมาฟังหน a n o m หนสี่หองค้ำปรอนให้อายนั้นฟังน้ n งสิ่ห่องหมอล้ำให้อายนั้น ดินลาโอ้ยแก้มพนังบุนดนนบุญดุลสามคนดุลในอยากสิสุนนางเจ้าย่ำเศร้าเมื่อเคีงเลี้ยงตกสางละหำสั้นจริงลิงจริงเลีิงโอ้ยจริงลิงย่านเตอร์ว่าใจเจ้าคอยบัดเบาหน่อยต่อยเคีงยันเป็นละเมือนที่คนเขากล่าวตอนที่อยากได้เฮาละเว้าดีเว้าดีโตบอเลยอยากได้เจ้า เจ้าบ่ลำไรสิบาไม่ยามสิพันดดนสาลือเมืองไอ,อ้ฉันบุบบ่ยยาบายบายไปก่อนเดอ้อไปกินเฟออยู่หลวงพระบางบายบายไปก่อนเดอ้อไปกินเฟออยู่หลวงพะบางนวน้องสิไปน้ำไอ้บ่อ้อออมันถูกบ่รแต่อยาสิ กับจบจบพอดีเนะพี่น้องเพลงกันมีคนมีสามคนน้อ,นองนั่งลงชายสองหญิงหนึ่งทัวยอดวิวกันตอนนี้ก็ล้านกว่าเลยพี่น้องปล่อยมาสามัา่งมาติดกเก็ตมาแดงเติมนาะงสำหรับนี่ดิยทัวติดติดหูฟังอะไรกันดล <c oughs> ไปก่อนเดอ้อวะ่ะซื้อเพลงซาลาว์ภาษาไทยไปก่อนเดอ้อเพี่น้องซื้อเพลง ถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามมเด้อพี่น้องเพียงกับมวลพี่น้องเอ้ยมีแต่คนน่ารักมาลองคุยใช้กันหรอพี่ยิ่งกัดน่ารักพี่น้องเอยแต่เหตุยังผิดพลาดไปกัดขอโทษณที่นี้เด้อพี่น้องอิ่มซีมืจุกจุกคนตังขออนุญาตเอาขอเบอร์เพลงมาลงส่องหน่อพี่น้องเอย กสิวาลาไลใทยยังผิดพลาดไปขอโทษณที่นี้พี่พี่น้องไหมกสิลาไปก่อนพี่น้องก่อนจบคลิปก็จะลืมนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด,กกดติดตามให้เพาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บาลาบ้าไม้นะให้ผ่านในกฎกติกาการยูทูบผุนไปอ่ะฝากเป็นกำลังมุกกำลังใจขอมุกขอบใจเด้อทอุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบน๊ายบาย